ไปสามตัวก็สิไปหด
ไปเลย
มื้อเช้าแม่ไป
อืม
ไปก็ไปเล่นกันอยู่พุ่นหน้าหมองเพิ่นรุ่นใหม่นี่
อ่า
หน้าถาลาดน่ะ
มองขี้ดินดีเลยไงกลุ่มอยู่ที่เนาะ
เออ แต่ว่าไก่บักเคิงนั่นออกมาหน้าเฒ่าคู่แก่นั่นเต็มอยู่ดอกหันยามเช้านี่ใกล้ไปใกล้พุ่น
อืม
มันก็เลยนำไป แต่คันแม่นไปแล้วกลับมาคันบ่มีไผคือสิเล่นคักคือกัน
อืม
ก็เลยไป
บ่นี่นิสัยนิสัยเสียบ่ได้ไปจ่อย
จักหน่อยจะสิพาไปครับอีเขาถุงสองโต้วันนี้ค่อยมาปล่อยเข้าไป
ถัง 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 ถัง
เสย <laughs>
ถัง เป็นหยังก็บ่ได้ไป
ได้ยินบ่
สมหน้าบ่
เออ
เป็นนิสัยบ่ดี
มันคือบ่ได้ไป
หาหลินไก่หลินก้าเขา นี่ทางมีมีมีหมาแบบนี้อยู่แค่เฮือนนี่
อืม
ไผเขาสิจำบ่ได้
เขาก็จำได้
แล้วก็หู
แล้วก็หูแล้ว
เขาก็รู้ว่าบักไหนเป็นบักไหนบักชี้คนเพื่อเขาอะชี้คน
สิ
บักว่า
เอาแล้วว่าสีขนเฟือง
ชี้คือผักไม่ได้ก็ได้
หรือคือเฟืองแล้ว
อันนั้นแกซุ่มเกะซุ่มกี่อย่างคือไปได้ กะเทียที่ลีนั่นล่ะจ้ะ
แห้งมันหลายแห้งมันหลาย
เพิ่นแกซุ่มแกซุ่มต้นมันก็เฮ็ดสิที่นางกับหมูในก้นซุ่มแล้วว่า แม่นอยู่ดอกบ่ก้อนบ่ว่าตัวดอก
นี่บ่ดีมาแม่นแล้วเราก็สิขังไก่ไว้ในซุ่มต
เออขังไก่ไว้ทางหัวน้อยรอรออันนั้นของงัวบักเกิง
ี อือ อืม
แกซุ่มนั่นต้นนึงมันก็หมูในก้นซุ่มไก่มันก็ฆ่าซุ่มอยู่ก็แกซุ่มก็ไปเรื่อยๆแล้วเอ๊ะกูตาพางนี่จะได้ซุ่มคือหยัง
อืม ไปในเถอะไอ้เธอที่ไปอันนี้ขยมไก่เขา
บ่รู้ว่าจังได๋บ่ละว่าค่ะย้อนไว้นางนี่จ่าสิแล่นเลยเด้อนางคนเขาก็แล่นเร็วไปอยู่พุ่นน่ะ
ได้ยินบ่เว้าพื้น
แล่นเมื่อเลย
นะได้ยินบ่เว้าพื้น
นั่นก็เศร้าไล่กันนั่นทั้งถึงว่านาสิไล่ไปหาเฮือนเจ้าของ